สิได้เข้ามาอยู่บ่จักยันเพิ่นมาคนเครื่องมายังมาไว้เนาะ
โดย
คนเครื่องมีเครื่องหยังอยู่เฮือนที่ว่าจะให้คนมา
มีแต่หม้อถ้วย
เอ้าสมมุติพวกหม้อพวกถ้วยสมมุติว่าเจ้าเอามาแล้วนี่อย่าหยอกดุอย่าหยอก สมมุติว่าเจ้าเอามาแล้วนี่ พ่อเจ้ามีแนวใช้อยู่บ่
ใช้ตัวเก่า
อ๋อมีตัวเก่า
โดย
อ๋อ บัดข้าวกินน้ำเฮือนนี่ยังจะอันนั้น
ยังประมาณ3-4ถ้วยนี่นะ
ยังประมาณ 3-4 ถ้วย
โดย
เออ
แต่เป็นว่าสิขายหมูแล้วใช่นี่ให้น้องเท จะหน่อยมันสิขึ้นเรื่อย
ว่าสิขายหมูใช่นี่
ๆโดย
เท่าไรหมูเจ้าน่ะ
มันสิขายตัว2,000
2,000ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย เช่นเก่าเช่นเคย เดี๋ยวเวียงสิเข้าไปทางเฮือนของน้องหมายอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพียงเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมา อยู่ทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ้านทางเฮือนของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มา เอาง่ายๆว่า นั่นเป็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นอีก มื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตก ทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง หยุดหยุดหยุด <coughs> หนาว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  พากันออกมาพี่ ใช่ อ๋อพี่ <laughs> สบายดีสบายดีอยู่
สวัสดี สวัสดีนะ
สบายดีไหม
สวัสดี
สบายดีนะแม่
อยากนอนแล้ว
อยากนอน
ดู
คือสิอยากนอนไว้ถ้าหาก็ออกมาฮะ
ยังไม่ได้นอน
เฮ้ยนิว อยากนอนบ่ ฮะ พ่อยังไม่ได้มาแต่งงานดองบ่
มาแล้ว
มาแล้ว
ดู
ใช้เด่นประตูลูก
มาแล้วก็ไปอีกงานหนึ่งอีก
ไปงานอะไรอีกบัด
มันมีสองงาน
มีสองงาน
ดู
อยู่ในบ้านนี่บ่
บ้านใหญ่
บ้านในพวก
ดู
มีสองงาน อยากนอนบ่เจ้าบ่หนาวบ่ฝนตกน่ะ ฮะ เขาว่าสิเข้าไปหาอยู่ ฝนตกมันหนาวคือว่าไปน้ำพอสานี่ ฮะ ฮะ
รู้จักแล้วเราบ่ได้ไป
บอก <laughs> เอ้ยไปก็พอถิ่ม เราไปวันนี้มีอาการแล้วชึมแล้วฮะมีการ <laughs> เจ้าหู้บ่เจ้าหู้แล้วเจ้าบ่อยากไปบ่ ฮะ
โดยน้อย
เจ้าหู้แล้วบ่อยากไป <laughs>
นี่ดิ มันเหีย
ตอนนี้เราเข้าไปบ้านในพุ่นเนาะ
โดย
อยากนอนแล้ว นมกับไปถือมาธรรมจัก
บ่ได้ถือ
ฮะ บอกอยู่ให้ พายใส่ธงออกมารถคือยังบ่เห็นผ้าอยู่ธงกะ
มื้อนี้บ่ได้พาย
<laughs> โอ้ย
บ่ได้เอานมมาแล้วบ่ได้พาย
ซื้อธงให้แล้วยังมาพายอยู่ ไปใช้ลูกไปใช้ อันใดอันนี้เปิดไพ่นะ ยังไม่ได้เปิดไฟใช้ไฟอยู่ห้องเจ้าผมไฟอยู่ห้องนอนเจ้าผม มันหุงอยู่ในพี่แล้วหุงอยู่ในห้องพี่แล้วตัวนี้ หุงกับเบหุงปันไดได้นี่ อันนี้ที่นอนใหม่เพิ่นพี่น้องกันเนาะ นอนใหม่เพิ่น บ่หินบ่สิมานอนที่นอนใหญ่เนี่ยฮะ ตัวสิมานอนน้ำเอื้อยบ่ มาบ่ ตัวสิมานอนบ่บัดเอื้อยขึ้นเฮือนนี่ ยันอันคำพออันนั้นนี่
ลงได้ไหม
สิมาอยู่หรอกคำพอแบบพอเมาพออย่างเนาะ พอกินเหล้ากินหยัง
โดย
คำว่าพอบ่อันนั้นนี่ยันบ่มา โตเพิ่นซื้อให้อยู่เฮือนตะกี้ได้ซะเป็นแบบไรเป็นแบบพับมาบ่
ตัวน้อยๆ
อ๋อเป็นแบบน้อย
โดย
แบบได้ลูกอยากได้ยังอ่ะนะ หึ หึ น้องย่างนะไหมน้องย่างนะไหม
ลง
นะ <laughs> อยากนอนนะงอแงละ อยากนอนละ ຕອນແລກອັນລາວເວົ້າມື້ວານນີ້ວ່າລາວວ່າບໍ່ໄປ ອ້າຍຄິດວ່າຊິເຂົ້າໄປນຳເອົາເພິ່ນ ພໍດີພໍ່ທາງເງິນຊ່າງພຸດມາວ່າບໍ່ໄປນຳກໍໄດ້ມື້ນີ້ວ່າ ລາວຢູ່ງານດອງພຸ້ນວ່າ <laughs>
คิดว่าบ่ไปแหละเขามานำพี่น้องเพิ่น
ຊ່າງພຸດວ່າສ່ຽວ ເຮືອນສ່ຽວບໍ່ບ້ານໃນນະ
ໂດຍ
ເຮືອນສ່ຽວເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເລີຍອັນໄປວ່າ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ມາດອກມື້ນີ້ວ່າ ບໍ່ຕ້ອງໄປນຳລາວກໍຢ່າວ່າ ກໍບໍ່ເຫັນຂອງລາວເວົ້າວ່າລາວຊິມາວ່າ ກໍເລີຍອັນຢ້ານວ່າລາວຖ້າບ່າວວຽງ ຄິດວ່າຈະຊິອັນອ້າຍຄິດວ່າອ້າຍຊິເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ນະ ອ້າຍຄິດວ່າອ້າຍຊິເຂົ້າໄປຫາຢູ່ເຮືອນຢູ່ໃນພຸ້ນ ແຕ່ເກົ່າໂມຮີນນີ້ແຫຼະ ຈົງກຽດໄປນຳພໍ່ ຄຳເຂົາຫຍິນມາໃຫ້ພໍ່ກັບເຈົ້າກິນໂລດລະຫີນ <laughs> ເຈົ້າກິນແທນໂລດ ເຈົ້າຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າກິນຊິດອກ ຂ້ອຍຈະກິນເອງຊິດອກ <laughs> ເມົາແຫຼະເຈົ້າ <laughs> ຄັກບໍ່ນິວ ໂອ້ເຕີ ຍັງອ່ະນະ ຄັກບໍ່ຂຶ້ນທີ່ນອນນະຮະ ຄັກບໍ່ ເຈົ້ານອນສອງຄົນກັບແມ່ເຈົ້າໄດ້ນີ້ ບໍ່ມີໝູ່ນອນນຳໄດ້ນີ້ ຮະ <laughs> ຖືກໃຈແລ້ວຮະ ຖືກໃຈແລ້ວຮະ <laughs> ຕອນອ້າຍດຽວເຂົ້າໄປຄືບໍ່ເຫັນຄົນ ຕອນອ້າຍກາຍມາເຮືອນເຈົ້າ
ຢູ່ເທິງມັນລົມ.
ໂອ້ ມັນຕົກມັນໜາວເນາະ ມັນຕົກມັນໜາວຢູ່ເທິງເຮືອນພຸ້ນ ເອົາໂມຮີນນີ້ແຫຼະມານອນເປັນໝູ່ ບັດມາອອກມາກະເຮັດແນວໃດ ບໍ່ມີຜູ້ນັ້ນເນາະ ຮີນ ໂຕແນ່ເນາະ ມານອນເປັນໝູ່ເນາະ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ <laughs> ລະວັງເດີ ຈັກໜ່ອຍເຈົ້າຫາມືເຈົ້າຈັບມັນນັ້ນດຸດຫັ້ນ ຈັກໜ່ອຍເຈົ້າໄດ້ຊິຕົກ ມື້ວັນຈັນບໍ່ເພິ່ນມາຂຶ້ນເຮືອນ ວັນຈັນກັບມື້ນີ້ກັບວັນສຸກ ເສົາອາທິດຍັງອີກສອງມື້ ເພິ່ນກໍໜ້າອີກມື້ອື່ນມື້ຮືເພິ່ນກໍໜ້າຊິ ມື້ອື່ນເພິ່ນໜ້າຊິໄດ້ເຂົ້າມາຢູ່ບໍ່ຈັກ ຢ້ານເພິ່ນມາຂົນເຄື່ອງມາຫຍັງມາໄວ້ເນາະ ຂົນເຄື່ອງ ມີເຄື່ອງຫຍັງຢູ່ເຮືອນທີ່ວ່າຈະໃຫ້ຂົນມາ?
ນີ້ແຫຼະ ໝໍ້ ຖ້ວຍ.
ເອົາ ສົມມຸດພວກໝໍ້ພວກຖ້ວຍ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເອົາມາແລ້ວນີ້ ຢ່າຢອກດຸ ຢ່າຢອກ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເອົາມາແລ້ວນີ້ ພໍ່ເຈົ້າມີແນວໃຊ້ຢູ່ບໍ່?
ໃຊ້ຕົວເກົ່າ.
ອໍ ມີຕົວເກົ່າ. ອໍ ພໍ່ນັ້ນມີໂຕເກົ່າ โตนี้โตใหม่บ่
โดย
เพิ่นซื้อโตใหม่ให้บ่ อ๋อ เพิ่นซื้อโตใหม่ให้ คือว่าโตเก่าน่ะไว้ให้พ่อใช้เนาะ
โดย
อย่าดื้อเด้อ ยากแด่เลี้ยงทั้งสองคนเด้อบัด น้อยส่ำกัน กำลังบอกบ่ค่อยจักฟังปานใด
ใช่
แม่นหยังเนาะ ฮะ อยากไปไสบัด
ขี่
<laughs> มีแต่อากาศมันบ่นั่นกะบ่ต้องพาลูกนั่นปานใด ตากแดดตากลมปานใด ว่ามันฝนตกใหม่ จักหน่อยสิบ่สำบาย บัดข้าวกินนำเฮือนน่ะยังจักอันนั้น
ยังประมาณสามสี่ถ้วยนี่แหละ
ยังประมาณสามสี่ถ้วย
แต่แม่นว่าสิขายหมูแล้วใส่นี่ให้น้องเท จักหน่อยมันสิขึ้นเรื่อยๆ
ว่าสิขายหมูใส่นี่
โดยะ
เท่าใดหมูเจ้าน่
ว่าสิขายโต 2,000
2,000
โดย
เขามาถามบ่
บ่ ว่าสิเจ้าขาย แต่ว่าบ่ทันเจ้า
โอ้ มันหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆติ
โดย
เป็นแบบนี้แหละ เงินขี้ดอก เอาเงินขี้ดอก เงินอันนี้แหละ มันสิเพิ่มหนี้เพิ่มหยังขึ้นไปเรื่อยๆ เจ้าบอกลาวไว้แบบเด็ดขาดโลดบัด คำมากะ คำว่าสิไปหาเงินหาหยัง สมมุติว่าลาวไปเอากะ เจ้า ลาวไปเอานำไผกะ เจ้าเว้าโลดว่า ไผเอากะแม่นผู้นั้นรับผิดชอบ และบ่ให้มาเกี่ยวกับเอื้อยกับน้องกับพ่อกับแม่แบบนี้ เว้าโลด
เมื่อคืนนี้โทรไปขอ ใหายว่าบ่มี
แล้วเจ้าบ่ได้เว้าบ่ บัดมาแล้วบ่อายหมู่บ่ จังซั่นจังซี่
อายหยัง เว้าสบาย
ๆ เนาะ อุ้มลูก อุ้มลูก ลูก
เอาได้ไหม
มันกะติดนิสัยเด้อ แล้วบัดนี้แบบว่า เอาหนี้แล้วบัดให้มาคุมให้เอื้อยให้พ่อใช้ มันกะยาก ยากอยู่แบบนี้ ยากแก้ปัญหาแบบนี้ ใหญ่แล้วยังบ่จักหยัง
มันเผาบ่ได้
2,000 คำสิขายหมูอะเนาะ
โดย
มันสิได้อยู่บ่ 2,000 ซ้ำนี่บ่หมูขายแต่เก่า
โดย
ฮะ
โตได้ใหม่ๆค่ะโตละพัน
ซ้ำเจ้าเอามาเลี้ยงหั้นนะ
2,000
บ่แล้วอันซ้ำเจ้าเอามาทำบิดนั่นนะตัวละพันเจ้าเอามาเจ้าชื่อเขานะ
โดยโตละพัน
ตัวละพัน
โดย
วันนี้เจ้าเลี้ยงจักเดือนแล้วบัด
2-3 เดือนแล้ว
บ่อยากคุ้มปานใดแล้วเลี้ยงหมูนี่เนาะ
โดย
บ่อยากคุ้มปานใดแล้วเพื่อชื่อห้ำชื่อหยังอีก แนวของแนวอาศัยเลี้ยงไว้เอาลูกเอาหยังมันเนาะ
โดย จ้ะ
พวกนี้มันของหมูขายก็ซ้ำนี่ก็ 2,000 บ่เจ้าถามหมูอยู่บ่ผู้เพิ่นเคยขายนะ
ถาม
ถามหมู่แน่ว่าหมูขายซำใด เนาะ ยากแน่แบบ บัดมาบ่มีเงินมีหยังบัดอันนั้น
นี่ว่าจะไม่
เอาไว้จับดีอย่าดื้อแม่
อย่าดื้อ
อย่าดื้อแม่จังหน่อยข่อยตีด้วยได้ข่อยบ่ได้อันนั้นได้เด็กน้อยนี่ คำดื้อนี่ข่อยตีด้วย อย่าดื้อเด้อ นอนนิว
อย่าดื้อ
เดี๋ยวจังหน่อยสิค้างไว้นี่แหละเอาให้เจ้าออกไปเลย ค้างไว้ห้องนี้เด้อโลดจังหน่อย เห็นในไรพ่อก็บ่อยู่แต่มื้อนี้ เจ้าดื้อเฮ้ย เจ้าดื้อข่อยสิจับ เดี๋ยวข่อยสิเอาเมื่อเป็นลูกชายข่อยเมื่อบ่ เมื่อบ้านพุ เมื่อไถนาเมื่อบ่ ฮะ ไอ้เงินไผอันซื้อหมูนะ เงินเราบ่
เงินเฮา
ฮะ
เงินเฮาเอง
เงินเจ้าเองบ่
โดย เงินโตปันกันประกันภัยแม่
จังสิฮู้ว่าเงินนั่นปันประกันภัยกันโดดเลยอยากให้เอื้อย นั่นมาจัก จักสิช่วยแนวใดเนาะพี่เนาะมันก็ อันนั้นแหละพี่น้อง บ่จักความว่านำแหละเพราะว่า คือทางน้องเทก็เฮาก็ดึงมาอัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำอยู่ตอนนั้นแล้วก็มันก็บ่อันนั้น แล้วเราก็ เฮ็ดบ่ได้นะพี่น้อง เฮ็ดกับเฮาบ่ได้แล้วก็เลยนะ เดี๋ยว ปล่อยก่อนหั้นนะปล่อยไปก่อน และพ่อเจ้าก็จนเฒ่าฟังเบิ่งเนาะ ฟังเบิ่งเรามาและคำเราช่วงเรายังคำเรา มือใหม่มืออื่นก็ได้คำเราสิกลับยังสิกลับมาเฮ็ด เมื่อยังหมอหินนี่เมื่อน้ำเต็งเด้อตัวเด้อเด้อ เจ้าเมื่อนำบ่ต้องไปหรอกน้ำพ่อตัวนะเด้อ ฮะ ฟังเบิ่งคำเรามาคำเราช่วงเราหยังก็จ้างสินั้น คำเราสิมาเฮ็ดก็เฮ็ดคำเราบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เราบ่ได้อันนี้คือว่าการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ บ่ได้บังคับ นี่คืออ้ายเคยเว้าหั่นแหละ คำว่านั่นก็ มีแต่ว่าสิเบิ่งแต่เจ้ากับน้องนิวว่าเท่านั้น กับผู้น้อยนี่คำว่านั่นก็ ช่วยได้ทำที่ช่วยได้เฮาก็มาสิ แบกเบิดทุกคนก็ คือว่าในทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ นั่นคือกันพี่น้องเนาะ แล้วเบิ่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนาะนิว เนาะ อย่าดื้อเด้อมาอยู่กับแม่สองคนอย่าดื้อเด้อ ต้องกล้าปากกล้าเว้ากับหมู่ได้บ่ไม่ว่าอันนั้นก็น้องๆแต่ละคนเพิ่นอยู่เฮือนแถวนี้ก็เจ้าก็ต้องกล้าปากกล้าเว้ากับเพิ่น มีหยังก็ถามกัน หรือว่า ตัวไหนมันนั่นนั่นอันนี้ตัวไหนเฮาบ่มีพอยืมก็ ยืมกันมาใช้เป็นพวกเสียมพวกหยัง มาหยังก็ยืมน้ำเขาลุงแก้วมาหยังได้มาขุดจอกๆแจ๊กๆสมมุติว่าเฮานั่น อาศัยเพิ่นหั่นนะเป็นอันผู้หลักผู้ใหญ่อาศัยเขาประพรเขาลุงแก้วหั่นนะ เพิ่นอยู่ใกล้เด้ อยู่ใกล้มีหยังก็แล่นเพิ่นแล่นใส่เพิ่น โอเคโอเคน้องนิวมันแอบอยากนอนเนาะสบายดีโดย อย่าลืมปิดไฟเด้อ ลืมปิดไฟเด้อ ลงไปทางรุมก่อนพี่น้องเอ้ย เด้อ มาทางรุมก่อน มาต่อทางนี้อีกบัด ต่อการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมื้อได้มื้อนี้พี่น้อง เนาะ เอาแล้ว เอาไงเนาะ ບ່ອນອີງບ່ອນນັ່ງ. ຄັກບໍ່ຜູ້ຊ່ວຍນີ້ ຮະ? ໄດ້ບ່ອນອີງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ແລ້ວບັດນີ້.
ໝົດເທົ່ານີ້ຄັກ.
<laughs> ໝົດສ່ຳນີ້ເນາະ. ເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຄັກແຫຼະ.
ນອນກໍໄດ້ ມັນໃຫຍ່ເນາະ. ນອນກໍໄດ້ ມັນໃຫຍ່ເດ້.
ໃຫຍ່ເນາະ.
ແມ່ນ ມັນກວ້າງເດ້. ເຮົານອນແບບ ນອນເອົາໝອນມາວາງອັນນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ນອນຄັກປານຫຍັງບາດ. ອໍ ຂັບຄົນລະຄັນເລີຍເນາະ ລົດກະເນາະ. <laughs> ຂັບຄົນລະຄັນເລີຍລົດ. ນີ້ເພິ່ນຍັງຊິຕິດໂຕນີ້ຂຶ້ນ ຍ້າຍໃສ່ເນາະ. ຫ້ອງ 3 ຫ້ອງ 4. ເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປອັນທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງອັນນ້ອງຈ້ອຍ ອັນທາງນ້ອງດາວ ເພື່ອທີ່ວ່າເພິ່ນຈະເຮັດອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເພິ່ນເຮັດເທກັນເປື້ອນ ແລ້ວເຂົ້າໄປອັບເດດຄລິບທາງນັ້ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຄລິບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກົດຕິดตามເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ເຮົາຊິຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈະໄປອັບເດດທາງພຸ້ນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເນາະ ທາງນ້ອງມາຍເຂົ້າມາເຮືອນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເຮືອນແລ້ວກະຊີ້ແຈງເນາະ ລາຍລະອຽດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ຟັງນຳກັນ ແລ້ວກະ ເພາະວ່າ ທາງອັນນັ້ນໜ້າຊິເປັນມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ທາງຕຸສິດວ່າຊິເຂົ້າມາເນາະ ຂົນເອົາເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ ຂົນເອົາເຄື່ອງ ທັງເຄື່ອງເກົ່າເນາະ ເຄື່ອງເກົ່ານະຊິໄວ້ໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນໃຊ້ເພິ່ນວ່າເນາະ ເຄື່ອງທີ່ວ່າຊຸມເພິ່ນເຄີຍຊື້ໃຫ້ນະ ຊິຂົນມາພີ້ເບິດເພິ່ນວ່າເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ດຽວເພິ່ນອັນໃດເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ອັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ.